เอาเราวันนี้เราจะมาแกล้งเพื่อนให้หน้าขาวกันเองโดยที่บีบครีมแบบนี้ แล้วก็ทำให้จมูกมันคัน แค่นี้มันก็ต้องเอามือมาปะหน้าตัวเอง จะมีมืออีกข้างอีกแล้วก็ชี้มันสองข้างมาเลย <laughs> ทีนี้มันก็ต้องปะหน้าตัวเองได้คอนเทนต์ละ สบาย <laughs> ไม่เหลือมือแล้ว เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้กลับมาเกมเกรียนๆไร้สมองกับเกม PUBG กับพวกเรา
เฮ้ย
โอ้ยทำไม
ลิงกัง
ภาพกูสังคังยังวะไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้ยี่พีช้าปะเนี่ย
เฮ้ยกู แต่ชุดกูสวยว่ะ
เฮ้ย มึงโหลดเร็วได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
มึงตอบความลับมา
ไอ้เหี้ยดูถูก
นี่พลังพี่บูมเลยเนี่ยพลังเอสซีพลังเอสซี
<laughs> บุรุ ษไม่เคยช้า บุรุษไม่เคยช้า
กู จะยิงป้อมปืนยูรินี่ยังไงวะ
ไอ้บูมมึงดูนั่นดิ ที่มันยืนควงอยู่
นี่อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
ไหน
<laughs> อ่านว่าอะไร
<laughs> ไททันฟอล
โตโยต้าน้อง
ไททันเหี้ยอะไร
โตโยต้า
พี่อ่านดิ
โตโยต้านิก
ไอ้ปัญญาอ่อน
มึงเลิกทำตัวโง่ตามไอ้บูมดิ
พวกกูมันพวกโง่ไอ้เหี้ย
อิงแลนด์กูอะ
มึงพวกโง่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้อย่าดูถูกตัวเองดิ คิดดูถูกตัวเองมันไม่ดีเข้าใจเปล่า
มันเป็นชุดพรางได้ยังวะ
สอนน้องๆไม่ดี
กูยัดแม่ไอ้เหี้ยยัดแม่กูขี้
อะไร
ไอ้สัตว์กูสูบยาสูบไอ้สัตว์แล้วไงอ่ะไอ้เหี้ยกูชนชั้นแรงงานไอ้คุย
มันเกี่ยว มึงอยู่ๆพูดอะไรขึ้นมาเนี่ย
แบบแรปเปอร์อะบูมแรปเปอร์
ไม่นะเปอร์ไอ้เหี้ย
แบบพูดแบบไม่มีเหตุผลอะพูดแบบมั่ว
พูดมั่ว เอา
<laughs> มั่วไม่มีเหตุผลอะ
เดินมาบอกกูขี้กูแรงงานมั่ว ลงไหนลงไหน
กูจะไม่รู้อ่ะที่นี่เอาลักนู่นก็ได้มั้งไซบีเรียฝั่งนู่น
ไกลไปไกลไป เอา
นี่อ่ะตรงนี้เลยง่ายๆกด F ลงแล้วไป
เหมืองไงได้เลย ตรง mark เป๊ะเลยนะ โอเคไหม
ไม่รอ map ตั้งใหญ่
ก็ไม่รู้ว่ามัน mark ตรงนี้ก็กูก็ลงตรงเนี้ย
คนมันเยอะเดี๋
เดี๋ยวก็ไป
ยวแบบว่าคัดสั่งคัดอีกร่วมกับ
ไม่อยู่
<laughs> กูเป็นหน่วยพยาบาลนะ
เอ้ยแต่ตอนนี้มันอัปเดตเข้ามาใหม่นะรู้ป่ะ
อัปเดต
PUBG อ่ะ
อะไร
เลยมาอัปเดตเลยมา
มันบอกว่ามันมีที่ซ่อมเกราะกับที่ซ่อมหมวกเว้ยสมมติแบบแข่งขันวงตึงๆใช่ป่ะไอคนที่แบบโดนยิงอยู่นอกวงอะไรเงี้ยก็สามารถซ่อมเกราะเพื่อแบบอย่างน้อยก็วิ่งเข้าวงได้เว้ยเหมือนเพิ่งคิดออกอ่ะเข้าใจป่ะ
มันเป็น repair kit ต้องหาให้เจอ
เออมันเพิ่งคิดออกเลย
เฮ้ยมีกระเช้าด้วยเหรอด่านนี้เฮ้ยเฮ้ย
balance
กี่คนอ่ะ
ใครยิงวะใครยิงกูปะเนี่ย
ปังเมื่อกี้ของใคร
ใครยิง
ปืนดี
ไอ้
ปืนดีมาก
ใครยิงวะ
บูม
กูไม่ได้ยิงเว้ยแล้วใครยิงวะ
อ๋อ
ไม่รู้อะแต่เลือด
ไม่รู้
ระวังนะ
กูลดอะมึงดูดิเลือดกูลดอะ
ไปเจม test ปืนอยู่ใช่ปะ
เจมแน่ๆ
ถือ SLR อยู่เนี่ย
แล้วใครยิงกูวะมันเป็นลูกซองอะยิงกูอะยิงจากระยะที่แบบว่าเป็นไปไม่ได้อะ
เอ้ยโอ้โห แล้วพายุหิมะมันจะเกิดตอนไหนอะ
ดูมึงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันวะกูไม่เคยเห็นหิมะเลยในชีวิตจริง
ไม่ ใช่ว่ามัน random ไม่รู้เหมือนกัน
มีในดรีมเวิลด์เคยเห็นอยู่หนาวใช่ไหมวันนั้นที่พาไป
เออ
นั่นแหละหิมะจริงเลยดรีมเวิลด์อะเฮ้ยเนี่ยมันบอกว่ามีพายุตรงเราเนี่ยเห็นปะ
ไหน
เนี่ยดูใน
เอ้ย
เฮ้ยพายุตรงเรา
แผนที่อะ
กลางเลยกูเอ
เออว่ะ
ง
เออ
แล้ว
คืออะไรอ่ะตรงนี้คือ
ว่ะกูเอง
อยู่
จุดศูนย์กลางเหรอ
อยู่ในนี้พวกเราจะเดินช้าแล้วก็โดน damage เรื่อยๆ
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยหมุนแล้วมันหมุนแล้วด้วยมันหมุน
มัน
ต้องไปอยู่ข้างนอกพายุป่ะ
แล้วทำไมมันต้องเกิดตรงนี้วะกูไม่เข้าใจ
เออเราต้องไปอยู่ข้างนอกไว้เราถึงจะเห็นว่ามันเป็นยังไง
โอ
มันเหมือนโด
นั่นอยู่
้
นวงอ่ะ
ใจกลางอ่ะโอ้ยเลือดลดด้วย
ยแรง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 
ใช่เดินเดินเดินช้าด้วยเลื่อนรถด้วย
ตาหน้าไหม
ต้องเดินออก
รีบไปทำยี่อะไรแล้ว
กูอยู่ใจกลาง
เฮ้ยชุดซ่อมก่อนนี่ไงกูได้แล้ว
ไม่ได้ใช้
ได้ใช้ดีปักสี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตาหน้าค่อยกลับมาหาใหม่
ที่อื่นมีแต่เยอะทำไมมันลงตรงนี้วะ
นั่นเดี๋ยวเราลงตรงที่เราพอดีเลย
ระวังรถไฟชนตายนะ
โอ้ยเหี้ย
รถไฟไหนวะ โอ้โหรถไฟมาอยู่ตรงนี้เลย
แม่งเกี่ยวไปนิดเดียว
พี่อะไรอยู่ในปากมึงอะมึงเคี้ยวอะไรอะ
หมา ตรงนี้มีบาจูก้าสีกระบอก
<laughs> บาจูก้าอยากที่ เอาอะไรขึ้นลิฟต์ไปกันนะ
กู
แต่ตรงนี้มันบาซูก้าเยอะจริงนะ
ปุ่มอยู่เฉย
ใส่
<laughs> มึงจะทำอะไรแล้วทำไมพวกมึงต้องถือไอ้บาซูก้ากันทุกคนไม่คิดจะเผื่อปืนอื่นไว้บ้างเหรอวะฮะ
จบละยิงหมดก็คือเราแพ้
<laughs> จริงยิงหมดแพ้
ยิงหมดก็คือยิงหมดแพ้
แพ้แล้วเพื่อน
<laughs> มันแพ้แล้ว
กระเซ้านี่มันสวนกันแล้วมันยิงกันที่โคนาเลย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
รู้
คิดว่าจะต่อยพวกกูได้เหรอวะ
เฮ้ยมันอยู่ตรงนู้นนะเห็นปะ เจอกู เฮ้ยมันวิ่งใหญ่เลยพวกเหี้ย
ไอ้น้อง
โดนกูเคาะเคาะ
กูว่าเราซูมดู
ไม่โดนสักนัด
ที่เราจะจอดดีกว่าไหม
จริงต้องดูข้างหน้าดิ
ดูตรงที่เราจะจอดดีกว่านะกูว่า
โอเคโอเคโอเค เฮ้ย
ไม่โดนหรอกมึงยิงเป้าเคลื่อนไหวไม่โดนหรอกไอ้น้อง
มอบ
กลัวเป้าเคลื่อนไหว
เอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนข้างหน้ามีคนยิงกันวะ มึงรู้สึกอย่างนั้นไหม
รู้สึกมันมีคนดักอยู่เลยอะ
กูก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันวะ ไม่มีหรอกมโน
เออทำไมไม่ทำกระเช้าอะไรอย่างงี้มาตั้งแต่แรกวะจะได้สบายๆ
ตั้งโล่เรียบร้อยไม่โดนแล้ว
เหมือนด่านกระเช้าใช่ไหม
เฮ้ยไอวอ
ตั้งโล่
เฮ้ยพายุมึงดูดิข้างหลังกำลังก่อตัวเลย
ไหนไหน
กูขอดูก่อนมันกำลัง
ตรงที่ที่มันอยู่ด้วย
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋
เกิดเลย
ระวังนะมีคนนะ
อมัน มีวงฟ้ามาครอบก่อนพายุจะขึ้น
โอ้ย ขึ้นมาแล้วเห็นปะ
โอ้ย
พายุย้อมแมว
แบบไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้น
มอง ข้างนอกไม่เท่เลยอ่ะ
ไม่สมจริงจริงจริงเข้าไป
ไม่เห็นมี เสียงพายุเลย
เหมือนมันมีคนวิ่งขึ้นมานะเมื่อกี้มันมีคนอยู่นะ
โอเคโอเคโอเค ขึ้นไปเดี๋ยวสะ
จักรยานนี่มึงกลัวจักรยานนะ
ปั่นยังจะล้ม
พี่เหยียบหัว
เฮ้ยใครแม่งล่อนลงไปข้างหน้าเราเห็นปะ
เห็นอะ
หมู่บ้านหน้าเรามันมีระบบ comeback หรอ
กูแบบตาหยี
กูข้างหน้ากู
ได้เห็นปะข้างหน้าข้างหน้าหน้า
แย่
เฮ้ย
เห็น
ไปขโมยรถมันไปขโมยรถมันไปกูมียาเอ้ยซ้ายมือเห็นไหมมันวิ่งอยู่อะ
วิ่งไปชาร์จเลย ซ้ายเหรอเออว่ะเฮ้ยใกล้ๆเลย
ซ้ายมือ ให้กูรักษาให้กูรักษาให้กูรักษา
ยิงก่อนยิงก่อนนี่ซ้ายใกล้ๆเลยเนี่ย
กูทำหน้าที่ไอ้เหี้ย กูลูกซองกูจะยิงไงวะ
รอไปอยู่นิ่งๆรอไปอยู่นิ่งๆรอไปอยู่นิ่ง
โอเคโอเคโอเค วิ่งไปยิงมันดิพี่
วิ่งไปยิงเชี่ยเลยกูลูกซอง
นั่นแหละนั่นแหละไอ้เหี้ยม่วงเนี่ยมึงเห็นเป้า
เอาแล้วมึงให้กูไม่ตายเหรอวะมึงไม่ยิงมันอ่ะปืนดีๆอ่ะสไน
เอาแล้วมึงไม่บอกก็เห็นมึงบอกให้นิ่งก่อน
เอารถกูมานี่
เฮ้ยลูกซองมาลูกซอง
กูเองกูขอเป็นฮีโร่ได้ไหม
เฮ้ยมันสองสามตัวมันอยู่บนหลังคามันอยู่บนหลังคาหลังคาหลังคา
เอออย่า panic อย่า panic อย่า panic ตั้งใจเล่น
โอเคโอเค เห็นปะหลังคาเห็นปะ กูหมอบอยู่กูหมอบอยู่กูหมอบอยู่รอมันยิงเสร็จนะ
ไม่เห็นเหี้ยเลยอ๋อเห็นแล้ว
หลังคามึงเห็นมั้ง
เออเดี๋ยวกูไปเองดูกูใครยิงไปวะใครยิงไป
มันไม่รู้มันรู้ที่ไหนเรามันรู้ที่ไหนเรามึงเห็นเปล่ามันรู้ที่ไหนเราไอ้เหี้ย
มันกู เองโอ้ยวิ่งสัตว์ โอ้ยเอ้ย
อ่ะกูยิงให้แล้วกูยิงให้แล้ว
โอเคเฮ้ย
เอามันล่วงไปแล้วอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยแม่ง
ของดี
เยี่ยมมากเลยน้องยู
มาเก็บมานี่มาเก็บมานี่
มาไอ้มึงต้องมาหา
ขอ
วงมึงดูวงดิ
น้องมึงต้อง เฮ้ย
ยัด first aid ให้ผมไม่ได้ละมันโด
เก็บ
ได้
นวงไม่ได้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 ไม่ใช่นอกวงไม่ได้บ้านข้างหน้าเรามี
มันมีรถอ่ะมันมีรถเฮ้ยคน
นั่นแหละเห็นไหมน่ะ ขวามือ
โอ้โหกูยิงโคตร
โอ้โหกูไม่
โอ้ยไม่ฟังใส่ตัวเลย
เฮ้ยลมเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวไอ้บูมช่วยด้วยบูม
ตาหน้า
เอ้า
อืมโดนเลย
ขับจักรยานหาพวก
มึงเป็นจักรยาน
จักรยาน
เฮ้ยมันไปแล้ว
ไอ้บูมขับมาชนไปก่อนชนมันเห็นป่ะตรงรถมันชุบมันอยู่บูมมันชนมันอยู่เห็นป่ะ
อืม
บุมเพื่อทุกคนเลยช็อตเนี้ยช็อตนี้แบบฮีโร่เลยอะ
จักรยานล้มเลย
ฮีโร่
พี่เตกตกจักรยานนี้
เออมี damage ไอ้ตัวก็มีผลงานกันทุกคนนี่หว่าเออเอ้ยทำดีเราได้ดีอยู่ได้ดีอยู่
ปากเสีย
แต่มึงน้อยสุดได้พี่
ไม่ มีก็คือมีเว้ย
มึงน้อยสุดไม่ เฮ้ยมีใครเล่นไฟอ่ะ เฮ้ยนี่มันยิงมิก
อะไรวะ
มันยิงมิกดูดิ
ยิงมิก
BNK
แต่ยิงมิก
เนี่ยยิงมิก BNK เห็นปะ
กูรู้จักแต่ยิงมิกแบบ
ไม่เห็น
ไหนยิงมิก
เอ้ามันเลิกเต้นแล้วอ่ะ
BNK อะ อะไรคือยิงมิกวะ
ไหนยิงไม่อะไรคือยิงไม่เกิน
อะไรคือยิงมิกวะ
มึงไม่รู้จักคำว่ายิงมิกเหรอมึงโอ้โห
มากูรู้จักแต่ยิ่งลักวะ
เขียวเหี้ยเลย
กูยิ่งลัก
ยิงมิกไงลอง search YouTube ยิงมิก BNK
ยิงมิก
เออ BNK ด้วยนะ
ต้อง BNK ด้วยนะ
ยิงมิก
เออยิงมิก BNK
เปิดคำสารภาพโจทมินยิงอลิตายเจ็บ
สี
คนละข่าวเลย
นี่ ยิงมิกถือว่าแล้วนะ
คนละข่าวเลย
แบบ นี้กูก็ยิงได้เฮีย
ยิงกลางงาน BNK เลย
เฮ้ยดูดิมันเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนอะไร
map เปลี่ยนใหม่
โอ้ย
เปลี่ยนอะไร
ท่านฮอก map เปลี่ยน map ใหม่
เปลี่ยนอีกแล้ว
ไม่เห็นจะเปลี่ยนตรงไหนเลย
ไม่มันสะอาดตามึงดู map มันดิ
มันดูให้
ใช่เหรอ
มุมบนซ้ายบนซ้ายมึงดู
แบบว่า
บนซ้าย
ต้นไม้บนซ้ายเห็นไหม
ผมยังดูไม่รู้เรื่องเลย
มันแบบเป็นก้อนหินน่ะเป็นก้อนหินนะเว้ย
ไม่ มันมีอยู่แล้วพี่เขาแล้วมันมีอยู่แล้ว
มัน แบบมันคุณภาพดีกว่าเดิม
เออมันคุณภาพดีกว่าเดิมอ่ะ
โอเคโอเคแล้วเราจะลงไหนกันดีอะ
เออมันสวยขึ้นมันสวยขึ้น
ไม่รู้ทุกคนตามพี่
ไปเลย
เอารูนไหมรูน
ทุกคนตามพี่พี่โดนไปไหนเขาก็ตาม
จบแล้วชีวิตกูแม่งพังเลยเฮีย
เฮ้ยเลยรูนไปนิดนึงตรงนี้โอเคที่เดิมที่เดิมต้นมะพร้าวเดิม
I can move เลยเฮีย
บ้าน
ต้นมะพร้า
ลง
ต้นมะพร้าวเดิม
วต้น แล้วมึงก็จะบ่นไอ้เหี้ย
เราลงบ้านใหญ่สุด
ยิงไม่มีประโยชน์เลยไม่มีประโยชน์เลยเราไปกันได้
บ้านใหญ่สุดบ้านใหญ่สุดซ้ายมือมีสองตัวนะทุกคน
นี่มันจุดตายกูเลยนะเนี่ย
เออมันลงไปก่อนแล้วมึงเห็นไหมนะยิงมัน ฆ่ามัน บ้านกูต้องมีปืนบ้านกูมีปืน ไอพี่บ้านมึงมีคน
บ้านกูมีจักรยานเนี่ยน้อง
บ้านกูไม่มี
บ้านผม บ้านผมมี M79 ไม่มี damage เลยทั้งนั้นนะ
แย่แล้วกู
ไปละตัวหนึ่ง เอ้ยมีอีกตัวหนึ่งนะอยู่ในบ้านนายพี่เลยบ้านนี้บ้านซ้ายมือมึงอะ
ไซวัตตี้
กูได้ยินละกูได้ยินเสียงมันอยู่ในบ้านเดี๋ยว
โอเค
เอาล่อมันเลย
กูฆ่าดู
ตัวสีแดงตัวสีแดง
กูจัดการเอง กูจัดการเอง
ไอ
ตอนนี้มันกลัวตายแบบสุดขีดเลยมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในบ้าน
โอเคโอเค ไอ้บูมมีอูซี่ ยัดระเบิดไปก่อน แบบพวกแก๊งสเตอร์
กูไม่ได้ยินอะไรเลยพวกมึงพูดอะ
<laughs> กูนึกว่า
โอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย
ปาไปใส่
มันอยู่ไกลมากเลยวะ
เฮ้ยวิ่งไปดูแล้ววิ่งไปดูแล้วหิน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 
กูยิงไม่โดน แน่เลยกูคุมปืนไม่อยู่อะ
ตรงหินตรงหิน
โอ้ ย
ตรงหินตรงหินตรงหิน เฮ้ยมันหนีไปตรงนั้น
กูไปละ
ไอพี่ระวัง <laughs> พี่ระวังต้นไม้
เฮ้ยเดี๋ยวมันกำลังล่อกูไปจุด
พี่ต้นไม้นั่น
ตรง
รอไปจุดคนดู
เดี๋ยวถ้าพวกมึงไม่ตามมาแล้วกูวิ่งตามมาคนเดียวแล้วมันวิ่งล่อกูมาตอนนี้กูตายต้นเดิมเลยเนี่ย
จุดคนดูหรอก
จุดรีเกไว้นะ
ไม่รีจุดคนดู
<laughs>
ไอ้เหี้ยหมอบยิงตรงต้นมะพร้าวตรงนี้ตายตลอด
กูรู้สันดานตีนี้ถ้ามันได้ปืนดีๆมันไม่รีหรอก
ไป
เราขี่ผ่านไปเลยแบบมึนๆอ่ะ
ขี่ผ่านไปเลย
ลาก่อน first aid 9 อัน
<laughs> เฮ้ย
ได้แบ่งแล้ว
พูดอย่างงี้
ไม่มันยิงไม่โดนหรอกเราจะผ่านไปเราจะผ่านไป
ไม่โดน โอเคโอเคโอเค
ตึงหลอด
ไม่โดนใช่ไหมไม่มีใครโดน
แบ่งมรดกกันก่อนไหมก่อนที่จะไม่ได้แบ่ง
<laughs> เมื่อกี้ มัน drop ตรงไหนนะพี่นะ
ข้างหน้า อยู่ไหนเราวะ
ไอ้เหี้ยนี่มั่วดิหว่า
กูว่าตรงนั้นแหละกูว่าตรงเมื่อกี้ชัวร์
โอเคเราได้จุดละจุดยุทธศาสตร์
ใช่ <laughs> เราจะเป็นจุดตายของเรากันนะ น่าสนใจ
เอา first aid ไหมก่อนที่กูจะไม่ได้แบ่งใคร
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นดิมันเป็นลาง มีจริงโอ้โหขอบคุณครับนี่ <laughs> ทำไมเหมือนจะเป็นการแบ่งครั้งสุดท้ายเฮ้ย
ว้าว ขวามือต้นไม้หลังต้นไม้
<laughs> มันเริ่มขึ้นแล้ว โอเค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  น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง หลังหินหลังหินตัวหนึ่ง หลังหินนะ
อุ้ย นัดเดียวเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยมันชาร์จมาอีกแล้ว
ที่มี
มันนัดเดียวเลย
อุ้ย
ซ้ายมือก็ไป
น็อกไป
จุดยุทธศาสตร์ไอ้นาง
กูแบกเองกูแบกเอง ไหว
อี
เฮ้ย first aid
ได้แบ่ง
ไอ้อย่างเลยแหวกเบิร์ดนะ ศพมี3 อันด้วยว้าว
ไอ้จะไม่อย่างเยอะเลย
เปิดเอง
first aid พี่น้อง
เพิ่งแหว่งเมื่อกี้เองอ่ะ
ใช้ได้จบเกมเลย
ขอให้โชคดีพวกมึง
ขอให้โชคดี
ยังไม่ทันจะจิ้มแขนเลย
ไอ้
First aid
กูสาห์ยิงอย่างแม่นเลย
กูโผล่ไปกูโดนนัดเดียวเลยนัดเดียวเลยอ่ะ
กูว่าแล้วกูจะไม่รู้เหี้ยอะไรแล้วไอ้สัส